ครับสวัสดีครับ ผมชื่ออุมาสุวรรณคำปรึกครับเป็นเจ้าประมง ผมก็ใจ ภาษาตามโลเกตว่าแรงตายไปสวยนะครับหวังว่าคงจะรู้บ้างทุกคนนะครับในองค์ประชุมนี้นะครับ
ครับ
ผมเป็นเจ้าประมงนะครับ หากินอยู่ทุกวันบ้านอยู่ที่ใจเล่เห็นคราบน้ำมันเวลาขึ้นทุกครั้งดีขึ้นนะครับ แต่หากบ้านเราสงขลาเกิดน้ำมันรั่วเมื่อนี่กอตะเม็ดแต่ตามมาเจ้าประมง ช่วยได้มั้ง ผมก็ไม่ทราบว่าช่วยได้มั้งบอกผมเป็นคนเดียวว่ามีความรู้น้อยเป็นแก่เจ้าประมงหน้าเจ้าจริงจัง นะครับ แต่ว่าที่หนึ่งที่สามารถช่วยได้บอกว่าผมเคยเข้าอบรมชมรมที่มันดังของทางเรือผมก็อาจจะรายงานได้ตรงนั้นระดับหนึ่งนะครับถ้าว่าเห็นเพราะว่าผมจ่ายเรือวิ่งผ่านต้านโจน้ำมันเกือบทุกวันนะครับ แต่ที่ผมอยากจะบอกให้รู้นะครับหากมีการรั่วไหลของน้ำมันในจังหวัดสงขลาหรือบริเวณใกล้เคียง คนแรกที่กระทบกับผลกระทบอันนี้ก่อนเลยคือเจ้าประมงนะครับ เจ้าประมงหากินประมงในทะเล ทำชีวิต ออกว่าเจ้ากาวันเย็นหรือออกว่าค่ำกาว่ารุ่งนะครับ ตึกลาที่ผมจะได้นะครับผมเปรียบเสมือนว่าเป็นครัวก็ของพินนะครับเจ้าประมงนี่ผมหาปลามาขายวันต่อวัน ทำให้เจ้าบ้านใกล้เคียง สามารถบริโภคปลาสดได้ บอกผมหาว่าเจ้าปกติที่กับผมไปขายแล้วถึงเจ้าบ้านในใกล้เคียงสามารถบริโภคปลาสด แต่หากวันนึงวันใดเกิดการมีการรั่วไหลจากลามีด้านผิดมีอะไรแน่นอนคนที่ว่าได้รับ ผลกระทบแน่นอนต่อจากองค์คือเจ้าบ้านอยู่ข้างบน ต่อเนื่องมาถึงกับว่าคนไม่หาคือปลาจากเรือกินถึงอาชีพประมงจะอยู่ยังไงนะครับและอีกอย่างนะครับ แต่ว่าแรงเดินทางโจรน้ำมันนะครับ ผมรับรู้เรื่องนี้ข้อมูลเรื่องนี้มาประมาณ5 ปีมาแล้วครับในตอนแรกในการที่รับข่าวว่าจะมีสารโจรน้ำมันมาอยู่ใกล้ฝั่งหน้าบ้านเรานะครับ คนที่รู้สึกเดือดร้อนก่อนเพื่อนคือคนที่ว่าก็อาชีพประมงนะครับ เพราะว่าเจ้าประมงให้เจ้ากินกรรม ในเมื่อมีสารโจรน้ำมัน อยู่มองห่างกับที่ขนากร
ม่วงงามครับ
ครับ เมื่อทราบข่าวว่ามีสารโจรน้ำมันจะมาอยู่ใกล้ฝั่งบ้านเรา คน อาชีพแรกที่ว่ามีความกระทบและรู้สึก นะครับ รู้สึก ว่ารับไม่ได้ครับการที่ว่ามีสารหนักโจรน้ำมันมาอยู่ใกล้ความคนอื่นไปเหตุผลข้อหนึ่งคือเห็นชัดเจน ที่ทำมาหากินตับโซนครับเพราะพื้นที่ที่ทางเกียร์ตับที่ร่างอยู่ตอนนี้นะครับคือมันอยู่แนวตะวันออกด้านลบเนื้อ24ขึ้นไปเนื้อครับบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่ว่าเจ้าวงคือหากินกันมาเป็นร้อยปีแล้วเป็นเด็กกุ้งเป็นเด็กปลาเป็นเด็กมึกเป็นเด็กปูนะครับผมมากินอยู่บริเวณมาตลอดแต่ปัจจุบันนี้มีตั้งจอน้ำมันมาตั้งทางลงตรงนั้นนะครับทำให้พื้นที่มันทับซ้อน พวกผมนะครับเป็นคนจนๆทั้งนั้นเลยให้เจ้ากินกรรมแต่ผมก็ไม่เคยเดือดร้อนใน5 ปีที่ผ่านมาผมสามารถส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีได้โดยการจากอาชีพจากประมงนะครับแต่หลังจากที่ตั้งน้ำมันอยู่ตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นให้ไปเหตุผลที่ตามมา อย่างน้อยอันดับแรกที่เราต้องเสียแล้วผมคือเสียพื้นที่ในการทำหากินนะครับจริงอยู่ ที่หัวงานของท่านจะลงแต่ละที่นี่คือ500 เมตรนะครับแต่ท่านคงเข้าใจไหมครับการว่างอวนของโลกนี่ไม่ใช่ว่างอวนปั๊บอวนตั้งอยู่กับที่นะครับ อวนนี่จะไล่ตามกระแสน้ำไม่ว่าน้ำไปเนื้ออวนก็ไล่ขึ้นเนื้อน้ำไปใต้อวนก็ไล่ลงใต้น้ำเข้าในนอกคือการไล่เวียนของน้ำนี่ครับจะไล่รอบด้วยไม่อยากจะบอกให้ขึ้นเนื้อหรือลงใต้ ถ้าไม่การน่ากินของเรานี่ครับแทนที่จะเสียจาก500 เมตรมันกลับมาอาจจะเป็น2-3 กิโลขึ้นมาได้พอการว่างอวนจากมุมแต่ละวันนะครับ ผมหลังจากที่ว่างอวนไปแล้วผมใช้เวลาไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงกว่าที่ผมจะเช้าอวน เมื่ออวนเดินตามกระแสน้ำปลาจะมาติดอวนแต่หลังจากที่มีตั้งเจ้าน้ำมันมากว้างหน้าอยู่วันนี้แต่ที่จากผมว่างอวนได้นานขึ้นก็ต้องเช้าอยู่ขึ้นทำให้ผมจับปลาได้หน่อยขึ้นนะครับและอีกอย่างผลกระทบ อีกอันหนึ่งที่ว่าใหญ่มากไม่สาเหตุจากที่ว่ามีท่านจอน้ำมันมาอยู่ใกล้ฝั่งนะครับ ในจากท่านจอน้ำมันที่อยู่ปัจจุบันลงมานี่ครับประมาณ3-4 ไมล์ มีปะการังเทียมที่กรมประมงได้ทิ้งไว้มูลค่าไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนล้านนะครับ เหตุผลที่ว่ากรมประมงได้ทิ้งปะการังเทียมครับเราต้องการให้เป็นที่อยู่เกิดอาศัยของปลานะครับ จากประสบการณ์จากภูมิปัญญาที่ผมเรียนรู้มาแต่เล็กจนวิทผมรู้ว่าสัตว์น้ำอยู่นี่จบเร่งไว้แต่ไม่ยกเสียงรบกวนนะครับ เมื่อเรามาตั้งปะการังเพื่อให้ปลามาโยมาขึ้นใกล้ในปะการังและก็มีท่านจอน้ำมันมาโยใกล้กับปะการังเสียงจากการขุดเจาะ ต่างๆคือเสียงอะไรแต่เสียงจากเรือซับไล่ที่วิ่งก้นกองแต่ละวันบึงบังบึงบังอยู่กลางท่านนี่ ผมมีคำถามว่าปลาที่ไหนจะมาอยู่เราได้ประโยชน์เลยจากการที่ไปปะการังในเมื่อไม่มีปลาอยู่นะครับถึงนั้นแน่นอนเลยและอีกอย่างหนึ่ง ผมเป็นเรือประมงพื้นบ้านคำว่าเรือประมงพื้นบ้านนี่ไล่ฐานใจมารู้จักนะครับ เรือประมงพื้นบ้านในความหมายของผมหมายถึงว่าเรือหางยาวที่มีเครื่องติดใต้นะครับแล้วก็วิ่งไปวันนี้ครับสมัยก่อนผมว่ากินเงินแก่เครื่องเดียว หากินอยู่ในวันนะครับในท่านในกามาแต่ปัจจุบันนี้หลังจากที่ท่านโจน้ำมันมาอยู่หน้าบ้านผม5 ปีมาแล้วนะครับตอนนี้ผมต้องพัฒนาอยากที่วิ่งอยู่เครื่องเดียวในอดีตนะครับแต่พอผมนี่ยังมีเครื่องกบกลางอีกเครื่องเพื่อหากินในไกลขึ้นเพื่อไปให้น้องท่านที่ไกลๆที่มีปลามาอยู่เพราะปลาในจากผู้มันยาจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอปลาที่เคยปลาตู้ที่เคยเดินทางตามธรรมชาตินะครับ ผมนี่หากินตามฤดูกาลนะครับมีเครื่องมือหลายชนิดมีอวนปูอวนกุ้งอวนมึกหากินตามฤดูกาลแต่อาชีพหลักจริงๆที่ผมหากินคืออวนปลาทู ผมเคยจับปลาหน้าตู้ตั้งแต่หน้าออมจะลายไปถึงหน้าระโนดนะครับผมจะลายไปหน้าตามหน้านานกว่าปลาเอาข้าวเลยมันจะเดินมาตามแนวใจความหล่อใจความไป แต่หลังจากที่ว่ามีท่านโจน้ำมันมาอยู่หน้าบ้านผมนะครับ ปลาที่เคยเดินตามธรรมชาติ มันเป็นเรื่องที่น่า สงสัยนะครับว่าทำไมตอนนี้ปลาจะเดินจากหน้าที่บ้านมาเพียงแต่ว่าลงบ่อนู้น แต่ช่วงบริเวณยางบ่อนู้นลงไปถึงหน้าระดีปลาบริเวณนี้ปลายังไม่ค่อยก้าวนะครับ ปลายังไม่ค่อยก้าวจึงเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่จากภูมิปัญญาแต่ก่อนมันเคยมีอยู่นี่ครับแต่ตอนนี้เคยไม่มีนะครับ
ครับ
ถึงทำให้เรา คิดว่าสาเหตุหนึ่งของท่านน้ำมันนะครับ ถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมอยากจะพูดให้ฟังคืออาชีพประมงพื้นบ้านนี่ครับ เป็นอาชีพเป็นน่าสงสารที่สุด น่าสงสารยังไงครับหนึ่ง เป็นคนที่ไม่มีความรู้ ว่าออกก็สีตรงนี้ครับถ้าว่ารู้บางนี้คงจะไม่มาออกเลยนะครับ และสอง การแรงขั้นต่ำที่วันรัฐบาลประกาศแรงวันละ300ไม่มีผลได้กับพวกผมเลยครับมีแต่ผลเสียเพราะผมหากินเป็นนายของตัวเอง ผมไม่ได้การแรงตามดีกว่าเขาอันพอการแรงรุ้งผมก็อยู่บนนี้ครับแต่สิ่งที่ผมได้รับคือผมต้องถือน้ำมันแป้งนะครับเด็กหลายๆอย่างที่แพงขึ้นในขณะที่การแรงของผมลดลงสาเหตุเพราะท่านเจ้าน้ำหนักอยู่ไกลความนะครับ ถึงอีกอย่างหนึ่งปัญหาทางสังคมที่เกิดขึ้นสาเหตุเพราะท่านเจ้าน้ำมันอยู่ไกลความนะครับ ผมพอไปหากินกันหนองไม่ได้หรือว่าลมแรงว่าพี่ไปอยู่ไม่ต้องขืนลมไม่ต้องห้องนี่ผมต้องหากินข้างใน ผมก็ต้องมารบกวนเรือประมงอีกทีนึงที่มีขนาดเล็กไม่สามารถออกไปถึงท่านได้กันหลอกท่านได้มาเองกันนะมากินถึงทรัพยากรข้างในนี่ของที่กับมันมีน้อยอยู่แล้วส่วนหนึ่งเป็นงานละเก้ก็พัฒนาเทียมถึงเราไม่สามารถวางบนได้เราต้องมาเองกันจะมาหากินกับเรือประมงเล็กขนาดเล็กที่ไม่สามารถไม่ได้แต่ที่เขาจะได้วัน800 700ก็จะเรือละ300พอเราไปเองก็ต้องกินทำไมเกิดปัญหาทางด้านสังคมนะครับเกิดการแย่งชิงทรัพยากรนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมขอแรงตามปัญหาเลยว่าผมไม่มีความรู้ เราสามารถเรียนรู้บทเรียนได้บอกประเทศเรานี่เพิ่งพัฒนามีหลายๆประเทศที่พัฒนาก่อนเราไป เรามีบทเรียนหลายอย่างสิ่งในที่ต่างประเทศต่างประเทศก็ทำมาแล้ว พ้นดีพ้นเสียพ้นปืนแต่ว่าเราใส่ไม่พยายามทำตามตัวอย่างของเขาว่าในเมื่อการเลยว่าที่ผมรู้มาในประเทศอื่นที่เจริญแล้วไม่มีการกู้จรน้ำมันใกล้ฝั่งนะครับอย่างน้อยไป10 กิโลขึ้นไปก็ถึงจะมีการจอแต่บ้านเรานี่มาอยู่แก่เพียงตอนนี้ท่านอยู่ในถึงคือ14 กิโลนะครับและในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีก6ทาง คือตัวนี้ EIA ยังไม่บ้านที่แต่มีการสำรวจแล้วและรู้แล้วน้ำมันยังแน่นอนกำลังจะดำเนินการตั้ง EIA เพื่อเข้ามาเจาะและผมก็ได้เช็คผลเต็มๆนะครับบอกท่านที่อยู่ในรถคือมายานะมาอยู่หน้าบ้านผมบอกนี่10 กิโลนะครับนี่แก่5ท่านนะครับ กระทบกับชาวประมงถึงขนาดนี้ และถ้าหกท่านนี้ขึ้นมาได้มาอยู่ได้กัน EA บ้านกับจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวประมง และยังไม่นับอีก11ท่านกำลังสำรวจ ทำ EA ตอนนี้ ต่อไปหน้าที่งานนครหน้าตะติงปากหน้าอำเภอเพื่อนหน้าเพื่อนหนุจะเต็มไปโดยท่านเจ้าน้ำมันใต้ฟัง ผมถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าประมงนะครับ อาชีพประมงจะอยู่ตรงไหน ผมก็บอกมาแต่ต้นเลยว่าเจ้าประมงไม่มีความรู้แม้แต่งานก่อสร้างก็ยังไม่เคยทำถ้าผมต้องมาเริ่มต้นรุ่นไหมเริ่มจากรุ่นไหมตั้งแต่อายุ50ปีผมจะไปทำอะไร พอผม เก่งในเรื่องการทำอาชีพประมงแต่ว่าไม่เก่งอาชีพเกินนะครับ ผมมีคำถามอยากจะถามว่า ตอนนี้เราขุดน้ำมันได้เอง แต่เราก็ยังถือน้ำมันของเขาอาจารย์ และผมมีความเชื่อมั่นว่าน้ำมันถ้าอยู่ใต้พื้นดิน ไม่ไปโยกมันก็อยู่บนนั้นไม่ไปไหน ผมเคยถามกรมเชื้อเพลิงว่า ทำไมแม่คนไทยขุดกรมเชื้อเพลิงก็อ้างว่า เราไม่มีความสามารถ ลงทุนมาเสี่ยง แม้กระทั่งเมื่อ4-5 วันที่ผ่านมาผมไปประชุมรวมกับรองอธิบดีกรมประมงที่โรงเรียนบีพี รองอธิบดียังปกป้องบริษัท CEC อยู่เลย พอเมื่อวันที่5 13 ที่5 ที่5 13 เมษายนที่ผ่านมา พวกท่านรู้กันไหมว่าน้ำมันเคยรั่วแหล่งด้านไหน ผมบอกข้อมูลนี้ให้รองอธิบดีฟังรองอธิบดีปกป้องเจ้าที่ว่าไม่มี ก็มีการถกเถียงกันนานเกือบชั่วโมงแล้วเรื่องนี้เรื่องมีไม่มีรั่วจริงไม่รั่วจริง พอผมอ้างว่าผมมีคนของผมในเรือน้ำมันที่จออยู่มันโทรมาบอกว่านี่น้ำมันรั่วอยู่นี่ เขาตามรถกลับนี่บอกก็ไอ้คนมาแล้ว ลงทีแรกครับถึงจะให้เราเชื่อถือได้เบอร์ยานาที คือนั่นในผลแต่ชาวบ้านไม่ก่อยเชื่อถือยานาทีเพราะว่าเจ้าหน้าที่มีความจริงใจกับชาวบ้านไหมครับ ผมว่าห้าอย่างครับมีไม่มากที่มีความจริงใจ ถ้าว่าเจ้าหน้าที่มีความจริงใจแน่นอน ชาวบ้านก็ต้องรักต้องหวงแม้แต่การไปลงปกติก็เหมือนกับไปหาเชื้อจากคนนั้นในเรื่องที่ว่าชาวบ้านกลัวเจ้าหน้าที่ครับเหตุผลเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากของจริงทั้งเพศเลยครับไม่ใช่ว่าเรามาแกล้งกลัวเขาแต่เราไม่ไปรบกับตัวเองครับ ผมถามว่า หากเรายังไม่พร้อมที่ขุดเจาะตอนนี้ ทำไมเราไม่เก็บน้ำมันไว้เพื่อให้เราพร้อมแล้วเราไปขุดเจาะนะครับ20 ปี 20 ปี 30 ปี มันก็ไม่แปลกผมมันไม่ได้ไปไหนใช่ไหมครับน้ำมัน รอให้เราพร้อมคนของเราพร้อมตอนนี้เราคนของเราเหมือนเราที่เรายี่ปั้นนะครับแต่เป็น
แล้วเก็บเอาไว้มันก็ไม่ได้ถูกลงใช่ไหม
คนทำมัน ก็ไม่ได้ทุกโลกครับยังเป็นอยู่เหมือนเดิมแถมยังเป็นอยู่เหมือนเดิมเด็กในโลกก้าวว่าน้ำมันในเราลงตายมันขายตามประเทศนี่ยังเป็นว่าในเราใหญ่อีกยังทุกว่ามันยังเป็นว่าครับ
มันมีแต่แพงขึ้นทุกวันใช่ไหม นี่ผมบอกนิดนึงเราขุดได้มีบริษัทรับขุดเจาะน้ำมันสำรวจปิโตรเลียมของเราเขาโฆษณาว่าเขาไปทั่วโลก เราขุดได้
ทำไมเราไม่พูดเราเลยครับ
อันนี้ไม่รู้
ในเงินกาวาลีผักหลวงนะครับที่จ่ายลงในอบตเทเลเทศบาลรวมอบจนะครับ อบเทศบาลของผมงามนะครับเมื่อปีที่แล้วได้15 ล้าน8 แสน 3 หมื่น แล้วออกมาได้เก่งปัดร่วมกันแล้วไปทำนุ่นทำก้อยทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าคนที่ว่าต่อสู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นคือชาวประมงอยากถามว่า อบตแต่ละแห่งท้องถิ่นแต่ละแห่งกรมเชื้อเพลิง เคยนึกถึงชาวประมงบ้างไหม
ครับ
แม้แต่ว่าเบี้ยค่าภาษีภาคหลวงในปีแรกที่ไปปรับประเทศ ครั้งหลวงที่กรุงเทพนะครับผมต้องมาพิกล้องเพื่อได้เบี้ยภาษีตัวนี้ลงมา ถามว่าชาวประมง ก็มีคนที่ใจชาวประมงมาที่มาทำงานตรงนี้ต่างๆที่ว่าชาวประมงคือ รักยาตัวแรกที่ว่าปกป้องทะเลปกป้องชุมชนปกป้องสิ่งแวดล้อม และก็ต่อสู้อย่างดุเดือดไม่ว่าเรือปั้นไฟปากตักเรื่องตั้งเจ้าน้ำมันนะครับคือไม่มีจนกลุ่มไหนนะครับที่ต่อสู้เรื่องสิ่งแวดล้อมได้ดุเดือดเหมือนกับชาวประมงขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ อันนี้ผมว่าเป็นประเด็น